หม่อมฉันมีดอกไม้มาทูลถวาย
พุทธิกิสนกันมาแปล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 
มอบให้กับ
วลสัตว์ปเนี่ย
พระชายาของพระองค์ท่านจักรพรรดิ
บลสัตกันตนบัตจะ
หม่อมฉันเห็นว่า
ปตุลสันปี
ดอกไม้ดอกนี้มีความงามยิ่งนักเหมาะสมแล้วที่จะมอบให้กับพระชายาของพระองค์ท่านจักรพรรดิพนมไพรหม่อมฉันจึงนำดอกไม้มาทูลถวายแทนทรัพย์สินสลิงคารพระเจ้าค่ะ
โอเค
เอ้า
อ้าว
มึงพูดสั้นยังไงเขาพูดตั้งยาวอ่ะ
เออพูดแทนเจ้ามันภาษาไทยพูดเยอะแต่ว่าอินเดียแค่นิดเดียว
อ๋อแค่นี้เหรอเออถวายเลยถวายเลยเดี๋ยวเลยเลิกเลยยาม
วัฒนกัน ตอบตอบตอบ
อะไร
ตอบเข้าไปเขาบอกแล้วพูดยังไงต่อ
วัน วันนี้เป็นวันดีที่ข้า
บลสิกันจันปลสะ
ที่ข้าจะให้เหล่าราษฎร
กูลปนกันกันสิ่งที่มันเดิม
ได้มาชมบุญบารมีที่นี่เพื่อความเป็นสิริมงคลของเหล่าทหารทุกคนน้อยและใหญ่
kalau kita ni baca Betul kata ini pada berbuat ye.
อะ อะไรคือเช่
น้อยและใหญ่
อ๋อ
ก็ยิ่งเย่
ของใหญ่
โธ่
โอเค
เอ้ย
ของมัน
เขา
โอ้ใครเนี่ย
ข้าจะขอแนะนำบุคคลสำคัญ ผู้หญิงคนนี้ให้นามว่ามนทิราเป็นพระมเหสีของข้าเอง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อะไร
อันนี้ไม่มีอะไร
นั่งลงนั่งลง
ตกใจในความงามองค์หญิง ไม่เคยเจอใครที่สวยขนาดนี้เลย
นั่งลงเฉย
เป็นอย่าง
ไปดูสิ
เปล่าไปค่ะ
อย่ามาจับได้อย่ามาจับได้ใจเย็น
ต้องก้มหน้า น้ำตานอง ไม่กล้าจะมอง เมียรัก ใจ แทบหยุด ชะงัก เล่าหรือก็ชัก แห้งเหี่ยว สลักชื่อบอก ที่ดอกไม้ ให้เมียนั้นได้ รับรู้ มามอบใจ ให้ศัตรู มาเปลี่ยนคู่ เคยเกี่ยว ผัวเพิ่งจะรู้ เดี๋ยวนี้ น้องไม่มีพี่ คนเดียว
เป็นอะไรหรือเปล่ามนทิรา
เปล่าไปคะ
ตกใจในความงามองค์หญิง
มองอักษร ตัวหนังสือ ก็เห็นชื่อ สุริยา ถ้าเขา จับได้ ต้องไล่ฆ่า เห็นแล้วก็น่า หวาดเสียว พี่สุริยา
เป็นอะไรมนทิดา
เคยมีโซ่ทองคล้องใจ เพื่อเอาไว้ คอยลาม โซ่ต้องมาขาดไม่อาจจะห้าม เหมือนหมดความ แน่นเหนียว เมื่อความรัก เราชำรุด โซ่ เลย ต้องหลุด จากเกลียว
มนทิรา ข้าทนเห็นเจ้าอยู่กับชายอื่นไม่ได้ไปกับข้าเถิด
เฮ้ยปัจเจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นใครหาทุกคน
อะไร
ฆ่ามัน
เฮ้ยมีอะไรกัน ตาย
ระวังระเบิด
ระเบิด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 ไอ้
เยอะ เยอะ ตามไป
ตามไป ตามไป